สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะแม่เพนมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกครั้งเป็นคลิปที่สามของวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปดวันนี้วันศุกร์นะคะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงจะมานำเสนอแนวทางลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาของสี่เซียนแล้วก็มีเพิ่มเติมมาก็คือของสุดใจพารวยและแม่ลิ้วพารวยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะว่าหกสำนักนี้จะได้ตัวเลขแนวทางอย่างแน่มาฝากมาตอนกับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์และลุงโชคดีเดี๋ยวรอก่อนเด้อจ้าเนาะมาแล้วจะรีบลงคลิปให้ต่อเลยนะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่สิบสองวัน พุธที่ผ่านมาเนาะเลขหกตัวออกเจ็ดสามหนึ่งหกห้าหนึ่ง ห้าตัวสามหนึ่งหกห้าหนึ่ง สี่ตัวหนึ่งหกห้าหนึ่ง สามตัวบนหกห้าหนึ่ง สองตัวบนห้าหนึ่งและสองตัวล่างหนึ่งหกนะคะ ของเซียนอุดรงวดที่ผ่านมาวิ่งลูดเด่นสามกับแปดหลุดนะคะบอเข่าเนาะสามไปอยู่ข้างหน้านะคะ ของเซียนเชียงใหม่ก็วิ่งลูดเด่นสามรองเก้านี่ค่ะสามเจ็ดเจ็ดสามก็ไปอยู่ข้างหน้าเลขหกตัวเนาะ บอเข่าส่วนของเซียนโคราชสี่กับแปดก็หลุดเหมือนกันน้องงวดที่แล้วหลุดหมดเลย ของพี่ประหัสวิ่งลูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวนะคะหนึ่งมาบนมาล่างเนาะแต่ว่าเสียดายที่จับคู่บอเข่าเนาะค่ะ เอฟ ซี หนึ่งหกห้าหนึ่ง อ่ะ ส่วนของแม่ลิ้วพารวยก็หลุดนะคะวิ่งลูดสี่กับเก้าบอมานะคะเลขชุดวินก็หลุดเนาะ สุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นที่สี่เออเด่นที่หนึ่งรองสี่หนึ่งก็มาบนมาล่างเนาะจับคู่เข้าชุดเน้นนะคะที่วงกลมให้หนึ่งสามหนึ่งศูนย์และหนึ่งห้ามาที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งบนนะคะ เอฟ ซี ของสุดใจพารวยก็เข้าตัวเน้นเนาะห้าหนึ่งหนึ่งห้าบนค่ะ บ่มีหกอยู่ในชุดวินถ้ามีหกเข้าบนเข้าล่างเลยเด้นี่เนาะ อ่ะมาแล้วค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักคักงวดวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปดวันนี้แม่ลิ้วพารวยให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดกับเก้าเลขชุดวินมีหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าเนาะชุดสามตัวบนสี่ สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า สาม แปด เก้า ชุดสองตัวเน้นไปที่สาม เจ็ดสาม แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า และแปด เก้า ส่วนชุดรองมีสี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด กันเจ็ด เจ็ดนะคะของแม่ลิ้ววันนี้เนาะ กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่ะส่วนงวดที่ผ่านมาหลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดชุดวินและจับคู่หลุดหมดเลยนะคะ งวดนี้แก้มือใหม่ค่ะ วิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดกับเก้านะคะ ชุดวินมีหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ชุดสามตัวบนมีสี่ สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า แปด สาม สาม แปด เก้า เนาะ และก็ชุดสองตัวบนล่างเน้นที่สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ชุดรอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง และแปด เจ็ด นะคะ เลขกับเขาบ่ต้องงวดเนาะเขางวดแน่วินงวดเว้นงวดเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะมาต่อที่ของสุดใจพารวยงวดนี้ก็วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์นะคะ เลขชุดวินงวดนี้มีหนึ่งศูนย์แปดเก้าสองสามจับคู่ชุดสองตัวบนล่างมีหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์สามแปดเก้าแปด แปดสองนะคะ เอฟ ซี แปดสองบอกเป็นแปดสามแปดสามสองเถื่อเนาะแปดสองแปดสามนะคะ เขียนตะพิดตลอดเลย โอ้ย นี่ค่ะของสุดใจพารวยเนาะแปดสองแปดสามนะคะ อันนี้แปดสองนะคะ เน้นที่หนึ่งเก้ากับหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะ งวดที่ผ่านมาวิ่งลูดเข้าตัวเด่นหนึ่งบนล่าง จับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งห้าห้าเลขออกห้าหนึ่งบนนะคะ เข้าชุดเน้นเนาะ งวดนี้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองศูนย์ส่วนเลขชุดวินมีหนึ่งศูนย์แปดเก้าสองสามส่วนตัวจับคู่เน้นที่หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสาม รองก็เป็นศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์สามแปดเก้าแปดสองและแปดสามนั่นเองค่ะเนาะงวดนี้บ่มีชุดสามตัวให้เนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของสุดใจพารวยและแม่ริ้วพารวยนะคะ แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวจะพาไปตามต่อเนาะ โอ้เดี๋ยวแม่เพนจะเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แล้วก็ลุงโชคดีมาลงพร้อมกันเลย นะคะ ไปต่อนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่น้องคำแพงเอาของลุงโชคดี กับของ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์มาลงพร้อมเลยเด้อค่ะเนาะอ่ะมาเอาของพี่ประหัตกันก่อนนะคะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ของพี่ประหัตวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสี่จับคู่ชุด สองตัวบนล่างมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดสี่เก้าแล้วก็เน้นที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าส่วนชุดสามตัวบนมีสี่หนึ่งเจ็ดกับสี่หนึ่งเก้านะคะ อ่า ส่วนงวดที่ผ่านมาวิ่งลูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งมานะคะ หนึ่งมาบนมาล่างงวดนี้ให้เด่นหนึ่งรองสี่นะคะจับคู่ชุดเน้นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าส่วนชุดรองสี่เจ็ดกับสี่เก้าชุดสามตัวบนสี่หนึ่งเจ็ดกับสี่หนึ่งเก้านะคะ อ่ะมาต่อที่ของเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองหกจับคู่ชุดสองตัวบนล่างหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หกสองหกศูนย์เน้นที่หนึ่งศูนย์ เม็ดเดียวเนาะของเซียนอุดรวันนี้ส่วนชุดสามตัวบนหกหนึ่งศูนย์นะคะ งวดที่ผ่านมาวิ่งลูดหลุดจับคู่ก็หลุดนะคะของเซียนอุดรค่ะงวดนี้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองหกจับคู่ชุดสองตัวบนล่างก็คือหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หกสองหกศูนย์เน้นที่หนึ่งศูนย์ส่วนชุดสามตัวบนก็คือหกหนึ่งศูนย์นั่นเองค่ะแคปหน้าจอเอาของพี่พหัสและเซียนอุดรนะคะของพี่พหัสชุดสามตัวบนอย่าลืมตัดเล่นกันด้วยนะคะเนาะ อ่ะโอเคเนาะไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ สำหรับตัวเลขแนวทางวันนี้ของเซียนเชียงใหม่ก็จะให้วิ่งลูดเด่นหนึ่งเอ่อเด่นที่สี่เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ชุดสองตัวมีสี่หนึ่งสี่หกสี่เก้าเน้นที่สี่หก ส่วนสามตัวบนหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เก้านะคะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ งวดที่ผ่านมาให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองเก้าหลุดนะคะบอเข่า งวดนี้วิ่งลูดเด่นที่สี่เม็ดเดียวค่ะจับคู่ชุดสองตัวมีสี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้าเน้นที่สี่หก ส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หกและหนึ่งสี่เก้านะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชค่ะส่วนของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองห้านะคะวันนี้เน้นที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้าชุดรองห้าศูนย์ ห้าสามและห้าเก้านะคะงวดที่ผ่านมาของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่สี่รองแปดบอมานะคะลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่สำหรับงวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองห้าจับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้าส่วนชุดรองห้าศูนย์ ห้าสามและห้าเก้านะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะได้หรือยังมาแม่เพ่นเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะมาให้เลยกับของลุงโชคดีนะคะ เบิ่งคลิปให้จบ ค่ะ เอฟ ซี อ่ะมาแล้วค่ะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้ให้สองสูตรรวมกันเหมือนเดิมนะคะเนาะก็จะหลายคู่แน่ค่ะบนให้วิ่งลูดเด่นห้าเม็ดเดียวนะคะสองสูตรชนกันวิ่งลูดเด่นห้า จับคู่ชุดสามตัวบนแปดห้าห้ากับศูนย์สองห้ามีสองชุดเนาะสามตัวบนสองตัวบนมีห้าห้า แปดห้า สองห้า สามห้านะคะ สูตรที่หนึ่ง ให้สองคู่ก็คือห้าห้ากับแปดห้าก็เน้นที่ห้าห้าสูตรที่สองชุดบนเนาะให้สองห้ากับสามห้าเน้นที่สองห้านะคะ ส่วนล่างค่ะล่างวิ่งลูดเด่นที่ศูนย์กับเก้านะคะมีสองสูตรสูตรที่หนึ่งก็ศูนย์สูตรที่สองก็เก้านะคะก็นี่ค่ะจับคู่ก็ตามนี้เลยเนาะก็สูตรที่หนึ่ง เก้า แปด เก้า ห้าเน้นที่เก้า แปดสูตรที่สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์เน้นที่สาม ศูนย์นะคะอ่ะ จะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองก็เอาตามนั้นแหละเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าบ่หลายคู่เด้เนาะก็ถือว่าบ่หลายคู่นะคะแยกบนแยกล่างมาให้แต่ว่าแม่เพ่นแนะนำให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เล่นบนกันล่างเล่นล่างกันบนจะดีกว่าเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เข้า ล่างนะคะล่างให้เด่นหนึ่งค่ะจับคู่ให้เน้นที่หกหนึ่งเลขก็ออกหนึ่งหกล่างนะคะส่วนข้างบนลุดเนาะค่ะให้เจ็ด นะคะงวดนี้บนเด่นสองสูตรรวมกันนะคะบนเด่นห้าเม็ดเดียวสามตัวบนแปด ห้า ห้า ศูนย์ สอง ห้าเท่าเท่ากัน สองตัวบนมีห้า ห้า แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้าเน้นที่ห้า ห้ากับสอง ห้าส่วนล่างให้เด่นที่ศูนย์กับเก้าชุดสองตัวมีสองตัวล่างนะคะมีเก้า แปด เก้า ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์เน้นที่เก้า แปดกับสาม ศูนย์นะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะมาปิดคลิปด้วยของลุงโชคดีนะคะลุงโชคดีงวดนี้เลขในตารางเจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้าเนาะวิ่งลูดเด่นเจ็ด ห้า สามเน้นที่สามชุดสองตัวบนล่างมีห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ห้า แปด สาม ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด หกแล้วก็เน้นไปที่สี่คู่สี่ชุดด้วยกันก็คือเน้นที่ห้า สาม แปด สาม ศูนย์ แปด แปด ห้านะคะ ส่วนหลักร้อยงวดนี้ให้มีห้า แปด สาม เจ็ดเน้นที่ห้ากับแปดชุดสามตัวบนแปด ห้า สาม เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม ชุดสี่ตัวศูนย์ แปด ห้า สามนะคะ งวดที่ผ่านมาของลุงโชคดีเลขในตารางเข้าบนเข้าล่างนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าลุงจับคู่ให้เข้านะคะชุดเน้นอยู่เนาะเน้นที่หนึ่งหกเลขก็ออกหนึ่งหกล่างตรงๆนะคะหลักร้อยมาหกนะคะมาตัวรองเนาะเนี่ยค่ะ งวดนี้เลขในตารางของลุงโชคดีให้ เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า วิ่งลูดเน้นสามรองเจ็ดกับห้า จับคู่เน้นที่ แปด สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ชุดรอง ศูนย์ เจ็ด สาม เอ่อ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ และ แปด หก หลักร้อยงวดนี้มีสี่ตัวมี ห้า แปด สาม เจ็ด เน้นที่ห้ากับแปด ชุดสามตัวบน แปด ห้า สาม เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม ชุดสี่ตัว ศูนย์ แปด ห้า สาม นั่นเองค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ได้แนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องทั้งหมดหกสำนักด้วยกันนะคะ เออแปดเนาะแปดสำนักด้วยกันค่ะเว้าผิดค่ะ เอฟ ซี จ้า ได้แนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องแปดสำนักเนาะของสี่เซียน อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ลุงโชคดีแม่ริ้ว พารวยและสุดใจพารวยนั่นเองค่ะอ่ะ ขอให้โชคโชคมันมันมื้อนี้ขอให้แตกสามตัวตรงๆนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวใดหยิบไปซื้อไปเสี่ยงก็ขอให้ถูกให้ปังกันเด้อจ้ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ